คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางในการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ครับเพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks Super Chat Super Sticker ครับผม ส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่ได้ครับผม ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันพุธที่สองครับผม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดหนึ่งครับผม ตามสูตรที่เรามีครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดหนึ่งครับ สี่ตัว สองหนึ่งหนึ่งสี่ ครับผม สี่ตัว สองหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวครับผม สองตัวเด่น สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสี่ตัวครับ สองหนึ่งหนึ่งสี่ ครับผม มาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับผม แล้วได้สามตัวแล้วก็จะไปตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดหนึ่งครับผมสี่ตัวสองหนึ่งหนึ่งสี่นะครับผม ตัดสามตัวได้ สองหนึ่งหนึ่งครับผม กับหนึ่งหนึ่งสี่ครับผม ต่อไปเราก็จะเอาสองหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งสี่มาตัดเป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม จะตัดสองตัวเด่นได้หนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งสอง สุดท้ายเลยหนึ่งสี่ครับผม ตัวกันนะครับผมสองตัวกันวันนี้ได้สองสี่ครับผม สองสี่กับสี่สี่นะครับผม วันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันพุธที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดหนึ่งครับผม สี่ตัวสองหนึ่งหนึ่งสี่ครับสามตัวสองหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งสี่ครับผม วิ่งรูดหนึ่งนะครับผมสี่ตัวสองหนึ่งหนึ่งสี่สามตัวสองหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งสี่ครับผม สองตัวเด่นครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่ตัวกันเป็นสองสี่กับสี่สี่ครับผม สองตัวเด่นนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่ตัวกันเป็นสองสี่กับสี่สี่ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ หวยลาวก็ลาวพัฒนาก็ หลุดไปหลายงวดแล้วนะครับผมหลุดไปหลายงวดแล้ว ท่านไหนที่เข้ามารับฟังรับชมก็ดูผ่านๆไปก่อนก็ได้นะครับผมดูผ่านๆไปก่อนก็ได้นะครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ